สำรวจดูค่ะว่าคนที่เก็บเงินไม่อยู่คุณอยู่ข้อไหน ข้อแรกค่ะกระเป๋าสตางค์ที่คุณใช้นะคะ เก่าขาดมีด้ายหลุดลุ่ยหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ส่งผลให้คุณมีโอกาสเก็บเงินไม่อยู่ ที่พินใช้คำว่าโอกาส เพราะว่าแต่ละคนมีฐานบุญที่แตกต่างกัน บางคนนะคะ พื้นดวงของเขาดี ฐานบุญของเขาดี ตอนนั้นเขาอาจจะใช้กระเป๋าสตางค์ที่ไม่เป็นมงคล แต่เงินของเขาก็ยังเก็บอยู่อยู่ แต่บางทีเราไม่รู้ค่ะว่าเอ๊ะจังหวะพื้นดวงของเรามีปัญหาตอนไหนนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ข้อสองนะคะ เงินที่คุณใส่ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ คุณใส่แบบไหนคะ เงินใส่ในกระเป๋าสตางค์นะคะ ต้องหันหน้าเงินเข้าแบบนี้นะคะ เหมือนเงินเข้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นศาสตร์สากลไม่ว่าจะเป็นเงินสกุลไหนก็ช่างนะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ วันนี้คุณเดินเข้าบ้านนะคะ หรือเข้ารถคุณก็หันหน้าเข้าไปใช่ไหมคะ หลายคนค่ะ ก็ใส่เงินกลับหัวกลับท้าย เข้าบ้างออกบ้าง อย่างนี้นะคะ ส่งผลให้คุณเก็บเงินไม่อยู่ ตามศาสตร์สากลนะคะ เขาจะถือว่าเงินคือพลังงานชนิดหนึ่ง เงินคือตัวแทนของความมั่งคั่ง ความเหลือเฟือ เขาเลือกได้ค่ะว่าจะอยู่กับใครนะคะ และที่สำคัญค่ะ วิธีการสื่อสารบอกให้เขาบอกว่าให้อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเรานะ ก็ด้วยการหันเงินเข้ามาแบบนี้เหมือนเงินเข้าบ้านนะคะ ถ้ายึดจากโลโก้ของกระเป๋าสตางค์นะคะ และข้อที่สามนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตให้ดูเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ นั่นก็คือเวลาที่คุณเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ เงินของคุณที่ใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์นะคะโผล่ขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ถ้าโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพินดึงให้ดูนิดนึงนะคะ จะส่งผลให้คุณเก็บเงินไม่อยู่เหมือนคุณเข้าบ้านค่ะ คุณเข้าบ้านไม่ได้นะคะ คุณก็ไม่อยากอยู่ในบ้านแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ลองดูค่ะว่ากระเป๋าสตางค์ที่คุณใช้นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ที่เงินเข้าไปอยู่ได้ทั้งใบหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างกระเป๋าสตางค์ใบยาวใบนี้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ก็เขามีซิปรอบอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ เงินจะต้องเข้าไปอยู่ได้ทั้งใบและข้อสุดท้ายสำคัญมากๆค่ะ วันนี้เราไม่รู้ค่ะว่าเรามีปัญหาเรื่องปีชง มีปัญหาเรื่องพื้นดวง หรือมีปัญหาเรื่องพลังงานด้านลบ พลังงานด้านลบอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่เป็นมงคล ฮวงจุ้ยก็ไม่เป็นมงคล จะไปแก้เคล็ดที่ไหนดี ง่ายๆค่ะ วันนี้ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทุกใบนะคะ พินจะมียันนำโชคให้ค่ะ ซึ่งยันนำโชคนี้นะคะ เขาจะนำพาแต่ความโชคดีมาให้ หลายครั้งที่โอกาสโชคดีเข้าหาเราไม่ได้นะคะ เพราะเรามีปัญหาเรื่องพื้นดวง มีปัญหาเรื่องปีชง ทำอะไรติดติดขัดขัดเงินก็ไม่ค่อยเข้าในกระเป๋าสตางค์ พินก็จะมีเคล็ดลับจัดให้ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้น หรือแม้กระทั่งกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ก็จะมียันพลังตัวเลขเก้าตัวชุกเลขมหามงคลแห่งโชคลาภด้านในจะหนุนในเรื่องของการเงินโชคลาภณเมตตาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมียันนำโชคและเครื่องรางดึงดูดเงินให้ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลย ลองสังเกตค่ะว่าคุณเก็บเงินไม่อยู่เพราะอะไรนะคะ ซึ่งในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขก็จะมียันพลังตัวเลขเก้าตัวชุกเลขมหามงคลแห่งโชคลาภจัดให้ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยค่ะ